เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมกฤษวิศวัฒน์ในเกม One Piece Set Sail นะครับผม วันนี้โอ้โหคือผมเล่นวันแรกครับผมเห็นเกมนี้มาประมาณปีหนึ่งแล้วนะ แต่ผมเพิ่งเปิดใจลอง แล้วก็สนุกนะครับผม แถมแจกเยอะมาก เมื่อกี้เพิ่งเล่นได้ลูฟี่ SS นะครับผมแจกฟรีครับ ใครโหลดเข้ามาใหม่ก็ได้แน่นอนครับ โอเค เราเล่นตามภารกิจมันไปก่อนเห็นไหมเนี่ยเรื่องวันแรกมันแจกแต่ S กับ SS นะครับ คือเกมเนี้ย ผมได้ยินข่าวลือแล้วไปอ่านรีวิวมาแล้วเขาบอกว่าเกมเนี้ยแจกหนักมากนะครับผม โอ้โหคือแบบผมไปดูที่เขารีวิวใน QOO App นะเขาบอกว่าเล่นวันแรกครับผม แล้วเขาก็ส่งรูปมา โอ้โห ได้ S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  P S S นะครับผมเนี่ยบุลเลตได้โหวินสโมกขาดำอะไรนะเยอะแยะเลยอ่ะ นี่เขาเล่นวันแรกนะที่เขามารีวิวนะ แต่ว่ามันกระตุกนะครับผม เน็ตหลุดหรือเปล่านะ โอเคไม่เป็นไร ช่างมัน ผมขึ้นมาห้องถ่ายคลิปแล้วเน็ตมันน่าจะหลุดนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ เป็นการตีนะครับ ผมตีด่านที่2นะ โอเค คือเกมนี้ให้เรากดใช้ skill อย่างเดียวเว้ย นอกนั้นเราไม่ต้องกดอะไรเลย นี่เป็นมอร์แกนมั้ง เราสามารถกด skip เนื้อเรื่องได้นะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่เป็นลูฟี่คุยโซโล่นะเอ้ยเอ้ยกระตุกเว้ยกระตุกเว้ยมาเป่าแขนเป็น โอ้โห เป็นอะไรมา โอเค ปิดเน็ตไปเลย มันกระตุกนะครับผม ผมใช้เน็ตตัวเองดีกว่านะครับ โอเคชนะนะครับผม โอเค ไปดูอีกตาหนึ่งเลย รับของครับ นี่ครับผม นี่เป็นลูฟี่โซโลคุยกันตามเนื้อเรื่องนะครับ นี่ คืออันนี้เราเล่นจบเกาะนี้แล้วนะครับ เกาะช่วยโซโลเนี่ยเล่นจบแล้วนะครับโอเคเรือหมวกฟางก็ไปออกทะเลนะครับ To be continue นี่ก็คือแบบมันเป็นเกมที่เล่นไปตามเนื้อเรื่องนะครับ เกมเนี้ยพื้นที่ใช้อยู่ประมาณ 1.1 กิกนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ โอเคเสร็จแล้ว อันนี้ผมยังเล่นไม่เป็นนะ แต่ในอนาคตผมอาจจะเป็นเทพเกมนี้ก็ได้ เพราะเกมนี้ผมอยากเล่นมากนะครับผมอยากเล่นมากนะครับ ผมอาจจะเป็นเทพเกมนี้ในอนาคตก็ได้ถ้าผมเล่นเป็นนะ โอเค มันเป็นการเล่นตามด่านนะครับผม เล่นวันแรกนะครับ เนี่ยเพิ่งเล่นสดๆร้อนๆเลยนะ ผมเล่นกากประกันใดขออภัยนะครับผม โอเค เนี่ยครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราปล่อยให้มันตีกันเองนะครับ นี่มันเต็มหลอดวันนี้แล้ว เราก็สามารถกดใช้ skill ได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ นี่แปลงร่างเป็นเกียร์สี่คิงคองกันมาครับผม โอเค ชนะผ่านด่านอีกแล้ว ไปดูตาต่อไปกันเลย เดี๋ยวก่อนหน้านั้น ก่อนที่เราจะไปเล่นตาต่อไปครับ คือผมจะ รับของอะไรก่อนนะครับ ผมคิดว่านี้น่าจะเป็น login 8 วันนะครับผม login โอ้โห วันแรกแจก500เพชรนะครับ นี่ก็น่าจะเป็น login เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ปะไม่รู้ดิ อ๋อ เป็นข่าวสาร แจ้งข่าวครับผม อ่านไม่ออกอะ่ะ เกมนี้มันเป็นเกมจีนนะครับ โหลดได้ใน QOO App 4399 โหลดได้ไหมผมไม่แน่ใจนะ แท็บโหลดได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจเช่นกัน แต่เกมนี้สมัครง่ายมากเลยครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนสมัครอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมจีนด้วย ยิ่งต้องทำคลิปสอนใหญ่เลย เพราะว่าภาษาจีนมันก็อ่านยากนะ โอเค นี่เรามารับของตรงนี้ ไม่หรอกไม่หรอก นี่ครับ นี่เป็นตัวของผมนะครับ ชื่อวิชพัฒน์ภาษาไทยอ่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ช่างมัน เดี๋ยวก่อน มันใส่ชื่อตรงไหนวะ เดี๋ยวอ๋อ นี่เป็นเสียงอ่ะ โอเค เจอแล้ว ใช่ปะ ผมก็จะได้ปรับ ใช่ปะ ปรับมาให้ต่ำสุดไปเลย นะครับผม ประมาณ3พอ โอเคครับผม ประมาณนี้เลยครับสำหรับเกมนี้นะ และนี่เป็นระบบสุ่มกาชานะครับผม นี่ แต่ว่าเรายังไม่มีอะไรไว้สุ่มมากนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มอันไหนดีนะ อันไหน สุ่มดีกว่านะครับ ผมว่านี้ น่าจะสุ่มดีครับผม เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดู อ๋อ อันนี้เป็น VIP อันนี้เป็นธรรมดานะครับผม และอันนี้ อ๋อ นี่ใช้เพชรเลยนะครับ ใช่ปะใช้1,800เพชรปะ น่าจะใช้1,800เพชรนะครับผม โอเค งั้นเราสุ่มแบบ นี้กัน โห เสียเงินสุ่มไม่ได้สักทีอ่ะ โอเค เรา เนี่ยกัน เพชรไม่พอนะครับผม ผมเล่นไม่เป็นอ่ะเกมเนี้ย โอเค เราตามเขาไปก่อน ตอนนี้ก็อัพลูฟี่นะครับผม อันนี้อัพไป นี่ skill หมัดนี้นะครับ หมัด อะไรวะ คิงคองกันปะวะ ไม่แน่ใจอัพไปอีกครับ ของดีมีไว้อัพครับทุกคน โอเค นี่ลูฟี่ของเรานะครับลูฟี่เกียร์4นะ อีวานคอฟเราอัพไปนะครับผม เป็นตัวที่เอาไว้ใช้เหมือนกันนะครับในช่วงที่เราไม่มีตัวเล่นแบบนี้นะครับเราก็อัพอีวานคอฟไปเล่นๆนะครับ เคใส่ไปใส่ชุดให้มันไป ผมเพิ่งเล่นตอนนี้ครั้งแรกเลยนะครับผมยังอะไรไม่เป็นนะครับถ้าใครเล่นเกมนี้เป็นก็ช่วยแนะนำผมหน่อยว่าผมควรทำอะไรบ้างนะครับเพราะผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นนะครับผม ก็นี่ไง S ตัวแรกที่มันแจกผมเป็นอัพซาลอมนะครับผม เห็นไหมตัวละครในเกมเนี้ย หลากหลายนะครับผม เฮ้ยแต่ผมงงทำไมอุซบเป็น SS แต่ว่าตาเหี่ยวเป็นระดับ S วะเดี๋ยวดูไม่ได้อีกโอ้ยเวรกรรมจริงๆ โอเคครับ มาที่ระบบสุ่มกาชากันเลย นี่ครับเป็นตัวละครระดับ B นะครับผมน่าเป็นตัวละครที่เราได้จากถังนี้นะ มาดูถังนี้กันเลยตัวละครที่เราจะได้จากถังนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมเป็นตัวระดับ SS นะครับผม ถึง A นะครับ S S S ถึง A นะครับผม แล้วก็มาดูระดับนี้กันครับก็จะเป็นตั้งแต่ SS ลงมาถึงระดับ A นะครับผมโอเค ประมาณนี้เลย อันนี้เป็นโหมดกาชาใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราไปลงอีกสักด่านเอ้ยยัง ผมยังไม่รู้เลยอันนี้คืออะไรคือแจ้งข่าวเหรอ ส่วนนี้ครับเป็นที่ผมไว้สมัครนะครับผม อ๋อรับเนื้อ เหมือน One Piece Fighting Path เลย นี่เป็นกิจกรรมแฮนค็อกนะครับ คือผมไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรนะครับผม ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับผมไม่ทราบจริงๆครับขออภัยนะครับผม มาเริ่มเล่นใหม่ไปด้วยกันครับวันนี้ โอเคครับ แค่นั้นเดี๋ยวเราไปลงอีกสักด่านหนึ่งกันเลยครับ โอเคครับผมครั้งนี้น่าจะได้เจอโมจินะ โอเค เนี่ย โอ้โหสตีลแบ็กเนี่ยโคตรโคตรน่าเล่นเลย อันนี้เป็นฉากที่นามิกับลูฟี่นะครับผม นี่ต่อยไปต่อยไป เนี่ยโคตรแรงนะครับผมลูฟี่เรานะฮะระดับ SS หูทีบทีนี่หายกันไปหมดเลยนะ มาเนี่ยโมจิเรียกเกียร์ซี คิงคองกันโอ้โหแรงจริงนะครับผม คือแบบโอ้โหโคตรมึงจะเก่งไปไหนเนี่ยโอ้โห ดูเกมนี้มันแจกหนักเว้ย เนี่ยเห็นไหมมันจะแจกแก้วสุ่มอีกแล้ว รู้สึกนะไม่รู้ดิ มา นี่เป็นบาร์กี้พูดอยู่นะครับ ต่อเลยต่อเลย หมัดยางยืด นี่ แลกกันนะครับน่าจะเป็นเกมแนว turn-based นะเกมเนี้ยนี่ครับคิงคองกันอย่างแรงนะครับผม มาลูฟี่ SS เราเอาไว้แบกทีมแล้วกัน มาโอ้โหอีวันคอฟหลายหน้าเลยเมื่อกี้นี้ โอเค คือผมอะเห็นเกมนี้มาปีที่แล้วแล้วผมดูที่เขาเป็นรูปลงมานะครับผม โอ้โหผมคิดในใจ โอ้มันเป็นเกมสองมิติจะไปน่าเล่นอะไรวะ หลังจากที่ผมได้รู้จักกับ Treasure Cruise กับ Epic Treasure เนี่ย ผมก็ได้ทำให้ผมรู้ว่า เกมสองมิติก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำอะไร เรากดรับเหรอ อ๋อ เรากดรับของตรงนี้นะครับ รับของเลยนะครับ ตามที่มันขึ้นให้นะครับผม รับไป นี่ก็รับนะครับผม รับได้สองครั้งก็รับไปครับโอเคหมดแล้วนะ ประมาณนี้เลยครับผม แต่ผมงงว่าทำไมกาชามันขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจนะ เนี่ย เออสองทางนี้มันขึ้นเป็นเครื่องหมาย โอเคนั้นเราสุ่มได้ใช่ไหม อยากรู้ อู้ได้ซันจิระดับ S แตกครับผมซันจิ S แตกครับผม นี่แค่สุ่มแค่ อันเดียวนะ โอเค ไปดูอีกครั้งหนึ่งเลย โอ้โห สุดยอด โอ้โห คุโรบินะครับผม ออกมาทำไมเนี่ย ออกมาทำไมพี่ชาย โอ้ เกลือนะครับผม อันนี้ใช้หนึ่งแก้วนะครับ หนึ่งแก้ว โอ้ได้อุซบระดับ S มาครับผม คือตัวละครระดับ S เนี่ยเกมนี้เขาแจกหนักจริงๆครับ ไม่รู้เขาจะแจกอะไรนักหนานะครับผม โอเค ไปดูอีกครั้งเลย อันนี้ใช้แก้วแบบนี้ครับ ใช้สองแก้วเนาะ โอ้ใช้โหระดับ VIP ต้องเติมเหรอเนี่ย มา เอาไปสักแก้วนะครับได้หมวกของอัพซาลอมนะครับผม อีกสักแก้วแก้วสุดท้าย โอ้โห เกลือจัดนะครับผม ได้เศษโมเน็ตมาด้วยนะฮะ อันนี้เป็นอะไร ล็อกอิน 7 วันเหรอ อ่ะ วันที่ 1 แล้วเสร็จแล้วก็อะไร คือทำอะไร ทำอะไร งง งงอะเดอ่ะ งงครับ ตอนนี้งง เออแดกครับผม <laughs> เล่นไม่เป็นครับ งงครับ อ๋อ รับของนะครับผม ใช่ปะใช่รับของปะอ๋อ นี่ให้ใส่เกียร์ให้ลูฟี่เหรอ ไม่อยากทำอ่ะ คือลูฟี่มันกระจอกเกินนะครับ เดี๋ยว โอเค เราใส่ไป เราอัพ เรายัดลูฟี่ตัวนี้ไปเลยครับ เพราะว่าเรามีลูฟี่ตัวนี้ก็พอแล้วครับผม เออเนี่ยไว้ทำอะไรครับ เออ VIP 1จะได้เศษ S คูณ2นะครับผมโปรโตกัส DS นะ นี่ แล้วเราก็เอาซันจิไปด้วยนะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆใส่ให้ซันจิซะเลยนะครับผม มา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 ใส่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 เข้าไปใส่เข้าไปซันจิคุงใช้น้ำยานี้อัพซันจิให้ถึงเลเวล 6เป็นเลย โอเค ตอนนี้อัพเสร็จแล้ว ใช้เงินอัพ skill Diable Jump Fire Shot นี่แล้วกันนะครับ โอ้โห ผมพูดมั่วอีกแล้วนะ นี่เสร็จแล้ว อันนี้เราสามารถอัพให้เป็น2ดาวได้นะ อัพไปเป็น2ดาวแล้วครับ ผมไม่แน่ใจว่าอัพต่อไปจะเป็นอะไรอีกนะครับ โอ้โห ไม่กล้าอัพแล้วของหมดนะครับผม <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมากครับ เล่นวันแรกครับยังงงอยู่ครับ อันนี้เป็นแบบรับของสินะ คืออะไรผมไม่รู้นะครับ เล่นวันแรกนะครับผม วันแรกแจกบาร์กี้นะครับ5เศษนะครับ เอาไปรอลุ้นกันครับว่าจะได้ตอนไหนนะครับ วันที่ 29 แจกลากัสบูเลตและวันที่ 31 นะครับ แจกหนวดขาว 5 เศษ วันที่ 28 แจกหนวดขาวอีก 3 เศษ อันนี้แจกบูเลตอีก 3 เศษ โอเค ผมไม่รู้ว่าต้องใช้อีกเท่าไหร่นะครับ ถึงจะปลดล็อกนะครับ แต่ผมว่าเกมเนี้ย การได้รับตัวละครอะไม่ยากหรอกครับทุกคน ผมว่านะ นอกจากลูฟี่ SS แล้วผมต้องมีตัวอื่น SS แน่ ถ้าผมโหลดตั้งแต่เช้าอะถ้าผมเล่นเต็มวันนะ แต่นี่คือผมเล่นตอนเย็นแล้วไง เดี๋ยวก็ต้องไปนอนแหละ โอเค คุโรบินะครับผมเนี่ยเห็นไหมเราขาดเศษบาร์กี้อีก5เศษเท่านั้นนะครับ เราจะได้ปลดล็อกบาร์กี้แล้วนะครับเนี่ย โอ้ เสียดายยังไม่ได้นะครับ โอเค ไม่รู้ว่าอะไรแล้วอะ โอเค เราก็ตีสุ่มๆไปก่อนแล้วกัน ไป เราไปลุยด่านบาร์กี้ต่อไปกันเลย เราจะเอาให้จบเกาะบาร์กี้ให้ได้ครับวันนี้ โอเค ไปดูกันเลยครับ นี่เป็นคาบาจิแน่เลย เป็นตีคาบาจิแน่เลยผมดูแล้ว ผมไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตของผมหรือเปล่านะครับ แต่มันกระตุกอยู่นะครับผม ชื่อเกมนี่ความหมายดีมากเลยนะ One Piece Set Sail One Piece Set Sail ออกเดินทางนะครับผม ประมาณว่าออกเรือนะครับผม Set Sail นะฮะ ผมไม่รู้ว่าผมแปลถูกหรือเปล่าแต่ sail เนี่ยเป็นการพายเรือไว้ ตามความคิดของผมก็คือแบบ ในความคิดของผมนะเป็นภาพที่ลูฟี่ออกเรือไปกับเพื่อนๆนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ set sail นะ แต่ไม่แน่ใจผมไม่ได้เทพอังกฤษอะไรขนาดนั้น โอเค บาร์กี้ด่านสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้3ดาวมาตลอดเลยนะครับผม มา ตีโมจิก่อนลูฟี่ต่อยไปหมัดแรก โอเค นี่โมจิล้มไปแล้วครับ มาลูฟี่เราต่อยไปกระเด็นไปครับผมปาซูก้านะครับเมื่อกี้นี่ นี่อะไรโอ้เกียร์4ครับคิงคองกันแตกไปหมดเลยครับผม มาอันนี้อยู่กับบาร์กี้แล้วสู้กับบาร์กี้นะครับผม มาเกียร์4กด skill เรากด skill ได้นะครับผม คิงคองกันคูณ2ครับ นี่ ลูฟี่ถีบหน้าบากี้ครับผม โหนี่คืออะไรน่ะ อ้า เจ้าบ้าฝากไว้ก่อนเถอะ จัดเลยลูฟี่ บาซูก้า ผมไม่ชอบฉากนี้คือลูฟี่มันยิ้ม เนี่ยมันเหมือนเด็กอะตอนที่มันใช้บาซูก้าจะอัดไอ้บากี้อะมันตาหยีแบบนั้นเลยมันยิ้มอะแทนที่มันจะทำหน้าเท่ๆครับแต่มันเหมือนเด็กแหละ โอเค ในที่สุดเราก็สำเร็จแล้ว เราอัพถึงเลเวล 7 อย่างรวดเร็วนะครับผม มา ตอนนี้ เราเปิดกล่องก่อน นี่ได้มา 3 แก้วนะครับผม โอเค เสร็จแล้วเราไปด่านไหนต่อนะ อ๋อ ต่อไปก็ไปหาอุซบเลยนะ กัปตันคุโระนะ โอเค เรารับของก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่อยากจะให้มันนานเกินไป เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะครับผม แล้วก็ไม่อยากดูนะ โอเค อันนี้ก็คือมันเป็นลูฟี่เยอะไปหมดเลยเนี่ย ผมไม่ชอบตรงนี้แหละ เออ ที่ผมไม่โหลดเกมนี้มาเพราะผมเห็นลูฟี่อยู่ในหน้าหลักเต็มไปหมดเลย ผมไม่ชอบ อะไรวะเนี่ย เออ อ๋อ ไอเลเวล 7 นี่น่าจะเป็นตัวของเราแน่เลย ผมเปลี่ยนไม่เอาลูฟี่เป็นตัวหลักได้ปะ ผมจะเอาลูฟี่ร่างอื่นเป็นตัวหลักได้ปะ ฮะ อยากรู้อะครับ โอเค ช่างมันนะ ก็คลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็คลิปนี้ไปก่อนครับ โอเค เดี๋ยวขอเปิดกาชาให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับผม รอบสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ โอ้โห อีก 4 แก้วนะครับผม รอบสุดท้าย โอเค ได้เกลือครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ดองต่อไปครับ คลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม